เปิดบุคคลที่มีกระดูกวิญญาณส่วนนอก สวัสดีครับ วันนี้ GXH Studio ขอนำทุกท่านเข้าสู่ดินแดนแห่งวิญญาณ หรือที่เรียกว่าดินแดน douluo และดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนที่ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอด และหนึ่งในปัจจัยของความแข็งแกร่งนั่นก็คือ กระดูกวิญญาณส่วนนอก และในวันนี้เราจะมาเปิดบุคคลที่มีกระดูกวิญญาณส่วนนอก ในเรื่อง ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน และคนแรกก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพระเอกถังซานของเรานั่นเอง และกระดูกวิญญาณส่วนนอกของถังซาน นั่นก็คือกระดูกวิญญาณขาแมงมุมนั่นเอง ซึ่งกระดูกวิญญาณชิ้นนี้ถือเป็นกระดูกวิญญาณชิ้นแรกของถังซาน ซึ่งได้มาจากแมงมุมหน้าคนอายุ 2,100 ปี และกระดูกวิญญาณชิ้นนี้เป็นหนึ่งในกระดูกวิญญาณที่สำคัญที่สุดของถังซาน ถือเป็นหนึ่งในไพ่ตายของถังซานที่ช่วยพลิกสถานการณ์ในยามคับขันมานับครั้งไม่ถ้วน และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับกระดูกวิญญาณขาแมงมุมของถังซานแบบละเอียดยิบ ก็สามารถกลับไปดูในคลิปเก่าของเราได้ และสำหรับคนถัดมาที่มีกระดูกวิญญาณส่วนนอก นั่นก็คือ หูเลียนา แม่สาวน้อยผมสั้น ยุคทองแห่งสำนักวิญญาณยุทธ โอ้ แม่สาวน้อย สำหรับกระดูกวิญญาณส่วนนอกของหูเลียนา มีลักษณะเป็นหางจิ้งจอก ได้มาจากสัตว์วิญญาณประเภทจิ้งจอก อายุไม่ทราบ ส่วนความสามารถนั้นก็สามารถทำได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น แปลงเป็นยางยืด ใช้รัดถุงกับข้าวได้ ช่วยเพิ่มพลังวิญญาณ ช่วยเพิ่มความเร็ว ใช้โจมตีได้ สามารถพัฒนาได้ และนอกจากนี้ยังเพิ่มความสามารถเสน่ห์ลวงตาได้ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม กระดูกวิญญาณส่วนนอกของหูเลียนาประโยชน์เยอะใช่ไหมล่ะครับ
I wanna taste the pain. I think I'm seeing Red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space. 'Cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame.
และคนสุดท้ายที่มีกระดูกวิญญาณส่วนนอก จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคู่ปรับตลอดกาลของถังซาน อย่างเธอคนนี้ ปีปีตง และถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวของเธอคนนี้ให้กระจ่างแล้วล่ะก็ พวกเราก็พร้อมที่จะแถลงไข เพื่อปกป้องไม่ให้โลกถูกทำลาย เพื่อนำพาความสงบสุขบนผืนโลก เผยความชั่วสัจธรรมแห่งความรัก ตัวโกงผู้น่ารักและทรงเสน่ห์ ปีปีตง พวกเราคือแก๊งร็อกเก็ตแห่งจักรวาล เอาละครับ สำหรับกระดูกวิญญาณส่วนนอกของปีปีตง นั่นก็คือ กระดูกวิญญาณขาแมงมุมส่วนหลัง ซึ่งได้มาจากจักรพรรดิแมงมุมปีกม่วง ส่วนอายุไม่ทราบ ส่วนความสามารถของกระดูกวิญญาณขาแมงมุมของเธอคนนี้นั้น ก็มีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น เพิ่มพลังวิญญาณ ใช้โจมตีได้ มีพิษร้ายแรง และสามารถพัฒนาได้ และเรื่องราวการผจญภัยของถังซานในดินแดนแห่งวิญญาณจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามชมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานได้ที่ WeTV และถ้าหากคุณชอบคลิปของเรา ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion.